ต้องดูว่าเอิร์ธไลฟ์
เขาเชิญกันยังไงอะ
คุณเอิร์ธเหรอ
แบบ ให้มันมีอะไรนะ
ให้เอิร์ธดูไลฟ์ให้จบ
คุณเอิร์ธเข้ามาดูแล้วเธอก็จะกดเข้าไปนี้ได้ไม่ใช่หรอ
อืม ไม่รู้เหมือนกัน นี่ไง ผู้จัด แชร์อะไรเนี่ย สุดหล่อมาแล้ว น้องมะยม
น้องมะยม
คุณสา เขาทำยังไงกันอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่แพงกำลังบอกให้เอิร์ธดูแล้วมันจะเชิญไปมันจะเห็นเลย
เดี๋ยวพี่แพงกำลังติดต่อคุณมาร์คซักเกอร์เบิร์ก
อันนั้นไม่ใช่
คนละอันโอเค
อันนั้นแอปสีฟ้า
คนละช่อง
ใช่ใช่ใช่
เออเออถึงช่องอื่นไม่ได้ด้วยนะ
ทำไมพี่บิวตบหน้าพี่เข้มแรงจังครับ
เฮ้ย ก็ไม่แรงนะเออ
เออโอ้ยัง
เออยังยัง
ใครอยากเห็นพี่บิวตบ
ยูโรพี่เบน
ส่งส่งดอกที่แรงที่สุด
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะที่มันที่มัน duet กันอ่ะ
มันติดต่อ คนก็ไอจี
หืม หรือเราเชิญใครก็ได้ หรือว่ายังไง
ใช่ใช่ มันจะแปลงออกมาเป็น
ขอบคุณคุณฝนนะครับ
ที่พี่เขาส่งให้
ฝนฮะฝนให้อะไรให้บ้านให้รถ
บาว
อุ้ยกุหลาบหลายดอก
สิบสี่ผ่านมาพลาดเลย เรียกว่า พี เค อืมนั่นแหละเรา พี เค ยังไงอ่ะ เรา พี เค ยังไงครับ มันมีให้บอกไหม
นั่นแหละสิ
พี เค ยังไง โอ้เจอ
ได้แล้วแล้ว เออเอออะเรียนแจ้งละ
วันที่มีงานเรามักจะมีสิวนะคะ
ค่ะสิวสาวเนาะ สิวสาวนะฮะ ทุกคน
พี เค เขาทำยังไงกัน
อุ้ยมือฉันใหญ่มากกล้องเธอไม่ดี
ใช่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 
เออ
ผมเอง
มือฉันใหญ่อ่ะกล้องเธอไม่ดีอ่ะ
นี่ไง อันนี้ปะ ผู้จัดร่วมกับ creator
คำเชิญด่วนนี่ไง ส่งไปให้ใครอ่ะ
ไม่รู้ไงลองไหม
ลองสิ
เออเราอยู่กับในการ ลองเรียนรู้เรียนลองรู้อยู่แล้วใครจะมาก็มา นี่เจอโอ้ยสวัสดีครับ
ดีครับ โอ้ย ชื่ออะไรครับ
ทำไมเราไม่ได้ยินเสียงพี่เขาอ่ะสวัสดีครับผม
ชื่ออะไรครับ
ผมชื่อเข้มครับพี่พี่ชื่ออะไรครับพี่อาร์ตเหรอครับ
ครับ
อ๋อพี่อาร์ตพี่อาร์ตทำอะไรอยู่ครับพี่
อ๋อ นั่งคุยครับ
อ๋อ
นั่งคุยกับแฟน
อุ้ย พี่อาร์ต
แล้ว
พี่อาร์ตแฟนคลับเยอะไหมครับ
อ๋อ